ปู่ฤาษีใส่น่ะ ให้ซื้อตัวเนี่ยหกเก้าหกเนี่ยถูกเป็นล้าน
โอ้โฮ
และซื้อตัวนี้ตัวเดียวถูกเป็นล้าน
โอ้ รอบนี้ทำไมเปลี่ยนไปล่ะน้องเบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องเบลมาทำอะไรครับนี่
พอดีมาบวงสรวง
หืมบวง
ให้เจ๊แต้วครับผม
บวงสรวงอะไรครับนี่
บวงสรวงเพิ่นถูกรางวัลใหญ่
เพิ่นถูกเลขอือ โอ
ตัวไหนล่ะน้องเบล
หก้เก้าหก
ป๊
หกเก้าหก
ครับ
าดสามตัว
ที่แรกมาบวงสรวงให้เพิ่นคือเป็นงานไหว้ครูเพิ่นที่ผ่านมา
เออ ครับ
ครับก็ได้มาร่ำให้เล่าคือเก่าคือกัน
เออ อืม
คือที่อันเฮ็ดเปลี่ยนนี่คือรำงานเจ๊แต้วงานแรกคือรำงานไหว้ครูเพิ่น
เออ ครับ
แล้วบัดทีนี้ที่ว่าได้มารอบที่สองก็คือ เจ๊แต้วนะเลาอั่นฝันเลาฝันว่าปู่น่ะมาบอก
อืม ครับ
มาบอกเลขเลาว่าอั่นที่แรกน่ะเลาว่าสิซื้อหนึ่งศูนย์หนึ่งปู่บอกว่าบ่แม่นปู่บอกว่าซื้อตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือเจ๊แต้วฝันว่าผมน่ะเฮ็ดโต๊ะบวงสรวงมาให้
ครับ ครับ
แล้วเป็นตัวเลขคือจั่งข้างหลังเนี่ย
เออ
ว่าอันเฮ็ดบ่เฮ็ดอันบายศรีตัวเลขจั่งซี้มาให้ปู่แล้วว่าซื้อเนี่ย
โอ้
ตัวเนี่ย ตัวเนี่ย
อืม โอ
เจ๊แต้ว้ฝันว่าผมน่ะเฮ็ดอันบายศรีอันเนี่ย ตัวเลขตัวเนี่ยมาให้
ครับหกเก้าหกเนี่ย
แล้วก็เลยแม่นแล้วก็ไปซื้อตัวนี้ตัวเดียวเลย
ถูกเท่าไหร่เนี่ย โอ้
แล้วทีเนี้ยปู่ก็บอกอยู่ว่าอันซื้ออันสิบเก้าอีกเด้อว่าซั่น
อืม
พอเพิ่นไปซื้อแล้วมันซื้อบ่ได้แล้วทีเนี้ยอันอ่าเสี่ยนุ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยไปหาได้หกหนึ่ง
โอ
โอ้แฟน
เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้ง้ล่างเลยลอตเตอรี่ได้สองใบ
เสียนุนี่เป็น
แฟนเพิ่นนี่
แฟนเจ๊แต้ว
แฟนแม่นแฟนเจ๊แต้ว
อืม
เจ๊แต้วพม่านเนี่ยเนาะ
แม่นครับ คือเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างกันเลย
โอ้ได้ทั้งคู่เลย
คือเพิ่นปู่แม่นปู่เพิ่นบอก
ครับ
เพราะว่าอั่นเพิ่นฝันเนาะเพิ่นว่าเนี่ยปู่บอกให้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยฝันคือจั่งได้บวงสรวง
หก
แล้วน้องเบลเฮ็ดอันบายศรีตัวเลขมาให้ตัวเนี้ยล่ะหกเก้าหก
ป๊าด
บัดทีนี้รอบที่สองเพิ่นก็เลยได้ให้มาเฮ็ดนี่ล่ะบวงสรวงนี่ล่ะหกเก้าหก
ครับ ถูกเป็นล้านเลยเหรอน้องเบล
ของเพิ่นแม่นถูกเป็นล้าน
โอ
ค้รับ
วันนี้ก็เลยกลับมาบวงสรวงใหม่
แม่นกลับมาบวงสรวงใหม่ก็เลย เพิ่นก็เลยให้มารำให้อีก
โอ้โห
ก็เลยได้มาพ้อลูกจั่งซี้ล่ะ
ถ้างั้นไม่เห็นกันง่าย ๆ นะแบบนี้น่ะ
แม่นครับแม่น
ปกติก็เห็นนั่งทำบายสีอยู่เนาะ
ครับเฮ็ดเฮ็ดบายศรีจัดโต๊ะห่าลางเที่ยก็เป็นผู้ช่วยพราหมณ์อาจารย์ต้อม
โอ้ โอ้โอ้ รับหลายงานใช่ไหมนี่ เอาสมมุติว่า
ครับ
อ่า FC ทางบ้านนะอยากจะบวงสรวง
ครับ
อยากให้น้องเบลไปรำก็ได้ใช่ไหม
ครับ ได้ติดต่อมาทางอาจารย์ต้อมเลย
ติดต่อมาทางอาจารย์ต้อมเลย
ใช่ เพราะว่าเราไปด้วยกันตลอด
ครับ
ครับ ไปนำกันกับอาจารย์ต้อมตลอดครับผม
อจุดต้อม
อ๋อจุดต้อมดงนาคนคร
บ้านบ้านฟ้า
ครับ บ้านฟ้า
อืม
ทักมาบ้านฟ้าได้เลยมีงานพิธีบวงสรวงอะไรอยากให้อาจารย์ต้อมไปทำพิธี
ครับผม
อยากได้โต๊ะบวงสรวงไปอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ อืม
ก็คือ อ่า ติดต่ออาจารย์ต้อมทางบ้านฟ้าได้เลย คืออ.ต้อม
เอา
ดงนาคนคร
แต่ว่าที่ผมอยากรู้นะ
ครับ
น้องเบลอยากรู้มากเนาะ
ครับ
ที่เขาตามงานเนี่ยเขาเขาว่าเขาบูชาอะไรไปเขาว่าเขาปังมากเลยอะ่ะ
ครับก็คือตามงานอาจารย์ต้อมแกจะมีเหรียญไปด้วย ไปขึ้น ไปเข้าพิธีทุกพิธีที่มีโต๊ะบวงสรวง
เออ
ครับ ที่ไปก็มีเป็นเหรียญนาคาพลิกชีวิต คือเราเอาขึ้นโต๊ะบวงสรวงแล้ว เหมือน เหมือนการได้ทำพิธีปลุกเสกได้ให้ทำพิธีต่าง
โอ
ๆ อะไรเรียบ้ร้อยแล้ว
แล้วแล้วจะได้โชคอย่างนี้เหรอ
ไปทุกงานครับผม โชคทุกงาน
โอ
ได้โชค้ได้อ่าการงานค้าขายอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็เจริญขึ้นอย่างเงี้ยครับผม เป็นนาคาพลิกชีวิต
รวมเมื่อกี้เจ๊แต้วก็โชว์เจ๊แต้วบอกว่าบูชาเหรียญอันนี้มาแล้ว
ครับใช่บูชาเหรียญแกก็เลยถูกสามตัวตรง
อ๋อ ครับ แล้วเหรียญเท่าไหร่น้องเบล
อ่าสองเก้าเก้าครับผม
แล้วจะติดต่อสมมุติว่าคนอยากได้จะติดต่อทางไหน
ครับ
ติดต่ออาจารย์ต้อม
ติดต่อทางอาจารย์ต้อมเลยครับ เพราะว่าอาจารย์ต้อมแกจะเป็นคนอ่าเช็คเหรียญดูเหรียญอย่างเงี้ยครับผม
เบอร์โทร
เช็คเหรียญดูเหรียญว่ามีเหรียญเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมีจำนวนจำกัดนะเนี่ย
อืม จำนวนจำกัดเหรอครับ
ใช่ครับ มีจำนวนจำกัด
มีร้อยเดียว
เอามีมีติดต่ออันไหนครับ
ติดต่อทางเบอร์อาจารย์ต้อมก็ได้ครับ
อะไรครับผม
0 9 3
ครับ
7 0 8 6 7 3 2 ครับผม
อ
ติดืต่อได้ทางอาจารย์ต้อมทั้งเหรียญทั้งพิธีพราหมณ์ทั้งโต๊ะบวงสรวงอย่างเงี้ยครับผม
ม ครับ
ติดต่อได้หมดเลย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ครับเป็นความเชื่อ
คือเขาได้เขาเลย
ครับ ใช่
มาทำพิธีบวงสรวง
ใช่ครับ
โอ้ขนลุกเลย
แล้วก็เป็น ความศรัทธาของเราด้วยนะครับผม
อืมความศรัทธาของเรา
ครับ แต่ละคนแต่ละท่านความศรัทธาครับ
ครับ อืมโอ้มา
ศรัทธาจึงเกิดปาฏิหาริย์
มาลุคนี้เปลี่ยน <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็น
จื่อบ่ได้โอปอจื่อน้อง
โอ้ เออจำ
ครับ
เบลบ่ได้
ไม่ได้น้องเบลนะครับ
น้องเบลฝันบ่นี่มีแนวทางฝาก FC
เออเอามา
อ
บ่
เข้าเรื่องกันดีก่ว่า
า ฝันยังบ่ทันได้ฝันแต่
ครับ
มี
ว่าที่ไปรำอยู่ทางโคราช
ครับ
อืม
ไปรำทางโคราชแล้วทีนี้ อั่น มันอยู่ใกล้กับปู่นิลกาฬ
อืม
อยากไปหาเพิ่น ได้ไปพ้อเพิ่นบัดทีนี้ได้ไปรำถวายเพิ่นพร้อมเดะ
ครับ
อืม
แล้วก็ไปล้วงไห ไปล้วงไหพร้อมในมื้อนั้น
อืม
อ่า ที่รำให้เพิ่นแล้วก็ไปล้วงไหก็ได้ อ่า เลขสามตัวมา
เออ
หนึ่งสามหก
ย้ำอีกรอบหน่อยครับ
ครับหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
ครับ เลขล้วงไห
เด็กล้วงไห
แล้วก็อ่า เลขสองตัวสิได้สี่สี่
อืม
ที่ได้สี่สี่เพราะว่าอันสิล้วงอันเดียวแต่ว่ามันติดขึ้นมาทั้งสองอัน
เออ เลยได้ซีซีเลย
แม่นก็เลยได้สี่สี่เลย มันมีอันเลขสี่อันสองหน่วยพู้น <laughs> ก็เลยได้สี่สี่
โอ
ขึ้นมาครับผม
้
แต่ว่าอัน ที่ว่าเลขสูตร
ครับ
เลขสูตรนะ
อ่ามีสูตรด้วยเหรอครับ วันนี้
แม่น เพราะว่าคิดเลขสูตรมาแล้ว
อืม
แต่ว่า
เอา
เลขสูตรอัน
จำได้ไหมนี่
วิ่งนะเลขวิ่งนะบ่พลาดเลยเดะปีนี้นะ
จำได้บ่ล่ะบัดนี้
ทั้งปีเลยเหรอน้องเบล
แม่นทั้งปีอันที่ว่าอันที่ว่าวิ่งเจ็ดน่ะก็เข้ารอบนั้นเจ็ดบนเจ็ดล่าง
เออ เออ
เมื่อกี้ก็เข้าหกบนหกล่างเลขวิ่ง
ไม่เคยหลุดเลย
ยังยังไม่เคยหลุดในปีนี้
โอ้โหปีหกแปดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
วิ่งยังไม่หลุดเลย
วิ่งยังไม่หลุดเลย
โอ้ยขนลุกเลย อยากรู้จังเลยครับงวดนี้
ครับ เลขวิ่ง ครับ เลขวิ่งงวดนี้เนาะ
เลขศาลปู่ก็วิ่งหก
วิ่งสี่กับห้า
เลขหกน้องเบล
ครับวิ่งสี่กับห้าครับผม
มาด้วยกันไหม
มาด้วยกันได้ ครับอืมเลขวิ่ง
อืมวิ่งสี่กับห้า แล้วจับคู่มีไหมน้องเบล
จับคู่ จับคู่จะมีตัวสามตัวจะมีสี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
อืม
อืมไหนขอดูหน่อยครับแป๊บนึง
ครับ
สี่หกเจ็ด
ครับ
อืม
กลับมีตัวกลับหัวมาสี่เก้าเจ็ดนำแหน่
กลับหัวไหมกลับหัวไหม
ได้ครับครับผมได้
กันไว้ค่ะ
สี่หกเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเนาะน้องเบลเนาะคือเน้นที่สุดก็คือสี่หกเจ็ดเลย
ครับ
อืม
จับคู่มา
เกือบตรงเลขประจำสำนักเลยเนี่ยนี่
ครับ
แต่ว่าเลขเลขทูบตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ก็คือ อะไรนะสอง
อ่า สอง
สองหกเจ็ดสองเก้าเจ็ดหรืออะไร
เก้าเจ็ดเก้าเอ่อเจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองนี่แหละ
โอ้
ครับเลขเอ่อธูปที่บวงสรวงวันนี้
ครับ
ครับ
อ่าเขาถูกกันเป็นล้านเลยเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่ครับ ถูกเป็นล้าน
อืม
เพราะว่าเพิ่นเชื่อเพิ่นศรัทธาครับผม
ครับ
เพิ่นทำโตะบวงสรวงเสร็จปุ๊บ นี่แหละ ถูกหวยเลย
เออ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะ FC นะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ครับความเชื่อส่วน
ยกให้แหน่
คือน้องเบลก็มาแบ่งปันเป็นเลขบวงสรวงเลขความฝัน
ครับ ครับเลข
นะครับ
แนวทางเลขสูตรแต่เลขวิ่งเนี่ย
ใช่
ปีนี้ยังไม่หลุดนะ
โอ้
ย้ำเลย
วิ่งตัวใดคะงวดนี้
ย้ำเลยใช่ไหม
ครับงวดนี้วิ่งสี่กับห้าครับผม
เข้าทั้งป
วิ่งนี่ยังไม่หลุดี เลย
ครับ ยังครับ
อ่า FC ครับขนลุกเลยปี68ยังไม่หลุดว่างั้นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ฟังชัดๆจากปากน้องเบลเลยนะฮะ
ใช่
อืม
บางคนว่า อ่า จะวิ่งบนหรือล่างได้หมด
ได้หมด
ครับผมได้หมดแล้วก็มาด้วยกัน
วิ่งสี่กับห้าเข่า
ครับ
ครับผม
เข่าเบิดปีเลยบ่น้องเบล
แม่นครับ เข้าเบิดปีครับผม
ครับ
อื
ยังเข้า
ม
อืม
อยู่
ครับ
ครับ
ห้ามพลาดเข้าทั้งปีนะคะ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ